ถ้าเป็นไลฟ์โค้ชอะนิ่มกลับบ้านทันทีเลยนะลิศนิ่มไม่ชอบอะชีวิตของนิ่มนิ่มไม่ต้องการให้ไลฟ์โค้ชมาตะโกนกรอกหูบ้าบออะ
ไม่ใช่ไลฟ์โค้ชหรอกครับคนนี้เป็นเพื่อนผมเอง มันเจอคนไข้มาหลายเคสแล้ว ถ้านิ่มได้คุยกับมันนะ นิ่มจะรู้ว่ามีคนไข้อีกหลายคน ที่รักษาหายได้
แต่นิ่มไม่รู้ว่านิ่มจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าอะ
ต้องเป็นสิครับ ไอ้วัด นิ่มครับไอ้ ไอ้วัดเพื่อนผมเองครับคนที่ผมอยากให้นิ่มคุยด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะลิศ แต่ถ้ารู้ว่าเป็นนายมาควัฒน์เนี่ย นิ่มไม่มาหรอก เจอหน้ากันทุกวันเบื่อจะแย่โลกก็กลมเกิน นี่มาเป็นเพื่อนกันได้ไงอ่ะ
ไอ้วัดมึงมานั่งก่อนดิมา อะไรวะเนี่ย เออเดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไปเข้าเวรก่อนนะครับ ยังไงนิ่มลองเปิดใจคุยกับมันดูนะ
ตอนไอริสมันบอกให้มาคุยอ่ะ ผมก็ไม่คิดนะว่าจะเป็นคุณ ตอนนี้บอกใครหรือยังอ่ะ พ่อแม่ เพื่อน
ฉันไม่รู้จะเริ่มยังไงอ่ะ จะต้องบอกเขาแบบไหนอ่ะ แล้ว ฉันจะร้องไห้ต่อหน้าพวกเขาไหม พวกเขาจะเป็นห่วงฉันหรือเปล่า
เวลาต้องผ่านอะไรยากๆอ่ะ ถ้ามีคนอยู่ข้างๆมันโอเคกว่านะ ให้ผมไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่อ่ะ ฉันทำเองดีกว่า แล้วก็ห้ามบอกใครที่ออฟฟิศเด็ดขาดโดยเฉพาะบอสกับใหญ่อุปอ
อืม ตอนแรกกูก็อึ้ง พอรู้ว่าแฟนเก่าที่ยังรักอยู่ของมึง คือคุณนิ่ม
เออเนี่ยกูก็เซอร์ไพรส์ที่มึงรู้จักเขาอยู่แล้ว แถมอยู่คอนโดเดียวกันอีก
เออ โลกมันแคบ
แล้ว นิ่มเขาเป็นไงบ้างวะ
เครียดมาก พยายามจะสตรองทั้งทั้งที่กลัวมาก มึงรู้ใช่ไหมว่าโลกนี้ กำลังใจสำคัญสำหรับเขามากเลยนะเว้ย ตกลงมึงขอเขา return หรือยังวะ มึงจะได้คอยอยู่ข้างๆคอย support เขาไง
กูก็จะบอกเขาเร็วๆนี้แหละ รอเขาโอเคขึ้นกว่านี้หน่อย
เออ กูขอให้เขา say yes นะเว้ย ไว้คุยกันมึง
รักจะตาย My Miracle ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง MONO29